นะคะ หมุนหน้ากล้องไปด้านนี้นะคะ คุณยายทำหน้าที่เป็นพิธีกร
เออเฮ้ยแต่ละ
พิธีกรกับเตมเสิร์ฟ
อ่ะ
คาดเบลหรือยัง
ค่ะแล้วเจ้า
โอเค ไปได้
อืม
นะจ๊ะ เออนะ เอ้ยขับรถขับรางดีๆ ระมัดระวังทุกผู้ทุกคนนะเจ้า อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ
อืม
วิวตรงไหนสวยๆ งามๆ ก็ถ่ายไปนะคะ
จ้า จ้าจ้า
จ้าจ้านะคะ ต้องได้งามก็ถ่ายไปนะยายเด้อนะคะ
เจ้าตรงนี้งาม
Help me to press like and like and subscribe. Help me. Thank you very much.
อืม
Welcome to my channel Madam On and Sweden. วันนี้จะไปกันไม่ไป เดินนี่ไม่ดูกันเลยนะ
ไม่มอง
เดินนี่ไม่ดูกันเลยนะ
คนคือพระเจ้า
โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆขับไปเด้อ ที่นี่คือ Sweden นะเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง เฮ้ย ช่อง <laughs> ช่องมาดามอ้อนแอนนะเจ้าเพื่อนๆ
<chuckles>
สวัสดีทุกผู้ทุกคน
อืม
เอิ้นดังได้ว่าเป็นหยังไปเลยจ้า คุณยาย คุณยายข้ามถนน
ไปเลยเจ้ายาย
สะพายกระเป๋านี้ไปแอลไหนแน่นอน
<chuckles>
อืม
อย่างอี้เปิ้นก็ยังกระเดาะกระเดาะออกมากันอยู่ตะ
เออ เพิ่นก็ไปแอวกันพ่องกะคนเฮานี่จะอยู่กันบ่ดีบ่ได้ได้อย่างใดเจ้า
อืม อันนี้โรงแรมอูชานะเจ้าตรังงานตรังงานอยู่ที่นี่เจ้าตรังงาน
ชื่อโรงแรมอูชาแยน
แวแก่น
แวเกนโฮเทลนะคะ
อืมบ่มีคนมาสักคนพัก
เอ้ย มีอยู่แป๊กแรกสองกัน
<chuckles> แวกแรกสองกัน
มันเป็นแล้วแต่หน้านะเจ้า แล้วถ้าคนจะเดินแล้วทุกคนต้องเบรกนะคะ เบรก ห้ามไปใกล้เขานะคะ เขาจะตกใจ ห้ามถ่ายหน้าคนซัดๆไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ถ่าย
ถ่ายซูดซัดได้อยู
ไม่ได้ถ่ายจ้า
่ อื ม
เรื่องอะไรจะถ่าย
เดี๋ยวเขามาฟ้องเอานะ <laughs>
อื ม
นะคะเพื่อนๆ
วันนี้ไปแอวแหมแล้วโมรา
แอลดีเนาะ
ชีพจรรองเท้าอืมแอลดีน้ำมันนักน้ำมันกำลังเต็มถัง
แอลดีเนาะ เออ น้ำมันเต็มถังค่อยไปกับไปเนอะ
<chuckles> เจ้า
ทุกผู้ทุกคน ข้ามทางรถไฟไปแล้วเจ้า
สักวันหนึ่งฉันจะได้ใบขับขี่ฉันอยากได้ฉันจะไปของฉันไปเรื่อย
ตั้งใจอ่านแบบนี้ก็จะได้อยู่นะ
ฉันจะต้องได้ฉันจะต้องเอาให้ได้มันไม่เกินเอื้อม
มันอยู่ที่ขวัญฮุกขี้ของคุณแรงไหม <laughs>
ได้แรง แรงแน่นอนจ้ะเธอ
เอออย่าผิดหวังนะบางทีมัน
ไม่ผิดหวังเลย
ผิดหวังก็ต้องลุกขึ้นใหม่เพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวมันนะคะ
แน่นอนล้มก็ต้องลุกไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่อีก
มาดามอ้อนแอนก็ฟุก
อืม
theory นะคะเขาเรียกอะไรทฤษฎีนะหนึ่งหนึ่งรอบผ่านนะจ๊ะแต่ว่าสอบขับไปสี่รอบจ้า
อืม
รอบสิรอบที่สี่ถึงผ่านนะเพื่อนๆไปอยู่ Sweden
อืม ทฤษฎีรอบเดียวเลยเหรอเธออะ
แน่นอนสิคะเขาเป็นคนเก่งอะมั่วเก่งแบบเนี้ยแหละ
เก่งจังเลย
<laughs>
<laughs>
มันไม่ไม่ไม่ใช่มั่วมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฟลุกฟลุก ฟลุก
อ่าฟุกก็ได้ไหม <laughs> ไม่รู้
อืม
แต่มันไม่ค่อยมีคนฟุกได้เท่าไหร่หรอกนะ
มันต้องเก่งอย่างเดียวเนาะ
เขาต้อง อ่านมาจนแช่มชอง
ช่ำชอง
เออถึงจะถึงจะมั่วได้ถึงจะฟุกได้เนี่ยเออไม่ไม่ไม่มั่วมั่วมั่วไม่ได้มั่วไม่ได้
อืม <chuckles>
<laughs> เสียงสูงไปเลยนะคะไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย
ถ้าแม่
ยากยาก
<coughs> ถ้าแม่จะไปสอบแม่จะวัดดวงอย่างเดียว
ดวงดี
แม่ชอบวัดดวง
แล้วก็อย่ามัวแต่วัดมาเงกตัวเองอยู่นั่นนะคะเพราะว่าเวลาต้องแข่งด้วยนะคะเขาให้ทำภายในเวลาที่กำหนดด้วย
<laughs> แม่เดาเก่งไม่ต้องกลัว
เออเอาแม่ว่าเลยสอบคนพูดเก่งที่ดีเนี่ยไปเลยจ้าอ่านหนังสือไม่สามรอบว่าห้ามไปนะคะ
<chuckles> อืม อืม ยังไม่ได้สักรอบเลย
อ้าวเราก็มาบ่นอะไรกันเนี่ยมีผู้ชมกี่คนแล้วคะคุณยายดูหน่อยสิ
ไม่ดูไม่เห็นจ้ะ อ๋อ เจ็ดสิบสอง หรือเปล่า
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แน่ใจตาก็ไม่ดีไม่ชัด
ให้เพื่อนๆดูหิมะกันนะคะ Welcome to my channel หมอกระอู้กระจมเนาะเพื่อนๆเนาะหมอกใกล้เดี๋ยวดูบ้านแม่แม่อ้อนนะคะแม่อ้อน
อืม อาบ้านคุณนายอ้อนแอ้นค่ะ มาดามอ้อนแอ้นนี่น่ะค่ะ
จะจะรถไทยวังแน่
ทศไทยวังอา
ยอดขายวันละเป็นล้าน <laughs> หัวล้านองค์องค์เพื่อนๆเอ้ยดูดิ
<chuckles> อืม
รีวิวข้างทางจะสวยมากค่ะเพื่อน
เออ ทางนี้ก็สวย สวยไปคนละอย่าง
ๆหรอเบื่อแล้วเหรออู้ชอบเพื่อนน่ะ
เออไปทางโน้นไปเมื่อไรก็ไปทางโน้นนั่นแหละ
ไม่รู้มันจุดขายบ้านเขาอันทะเลสาบก็ต้องถ่ายทะเลสาบเนาะ
อาขายก็ขาย อ้าว จะขายให้ดู
อุณหภูมิขณะนี้ลบห้านะจ๊ะลบห้าองศาเซลเซียสนะคะที่ Sweden นะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเมาส์มอยเมาส์มอยเสร็จก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าลืมกดไลค์ให้อ้อนด้วยนะเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะวันนี้ก็ตั้งแต่ซื้อเน็ตมานะคะก็ได้มาไลฟ์นอกสถานที่มากนิดหน่อยอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกแรงใจนะคะที่มีกำลังใจซื้ออินเทอร์เน็ตเติมนะ
อืม
อินเทอร์เน็ตก็ซื้อไปนะคะ ห้าร้อยครูเนอร์นะคะ คูณ สามจุดห้า บาทไปนะคะ เพื่อนๆลงทุนนะคะ เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ นี่นี่ดูด้านนี้งามเจ้างาม หิมะยังมีให้เพื่อนๆเห็นอยู่นะ เดี๋ยวตอนปลายเดือนไม่แน่มันอาจจะลดลงเยอะและจนถึงเกือบไม่มีเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเมืองกันนะคะเพื่อนๆในเมืองนะคะ จะเป็นเมืองมูรานะคะ ชื่อเมืองมูราเป็นเมืองที่กำลังจะมีเทศกาลที่ชื่อว่าวัสลบเป็ดนะคะ เป็นเทศกาลแข่งสกีมาราธอนนะคะ ที่เลื่องชื่อของประเทศ Sweden เลยนะคะ ก็จะมีคนนะคะที่ชอบสกีมาราธอนนะคะ สกียาวนานเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเป็นคนเก่งนะ สามชั่วโมงกว่า สี่ชั่วโมงนะคะ สกีอยู่นั่นนะจนมาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ แล้วทุกคนเขาก็จะแบบมีญาติพี่น้องมาต้อนรับนะคะ มาให้เหรียญนะคะ มาให้ตุ๊กตานะ เดี๋ยวถ้าวันถึงที่วันแข่งนะคะ อ้อนก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะว่าบรรยากาศที่นี่เขาเป็นยังไงกันนะคะเพื่อนๆ ชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ คน Sweden คนยุโรปนะคะ ช่วงที่อยู่ตอนภาคเหนือนะคะ ก็จะมีสกีเออมีหิมะเยอะแบบนี้แหละค่ะ ภาคใต้จะไม่ค่อยมีหิมะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศจะอบอุ่นกว่านะคะ ก่อนอยู่ภาคกลางนะคะ ภาคกลางหน่อยนะคะ ชื่อภาคดาลานานะคะ ก็จะมีหิมะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ปีนี้ก็ได้ข่าวว่าหนาวเป็นพิเศษด้วยเนาะนะคะ ก็ทนทนกันไปเนาะ หนาวก็ต้องทนค่ะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ ลูกผัวเราอยู่นี่นะคะ พี่น้องไม่ย้ายไปไหนเด็ดขาดนะคะ <laughs> บางคนถามว่าหนาวอยู่ได้ยังไงก็อยู่ไปจากอั้นนะคะ ก็ซื้อเสื้อกันหนาวนะนะมาใส่ก็แล้วกันเนาะ ก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกคนนะคะเพื่อนๆ อย่าหักโหมกันมากเกินไปนะคะ เมาส์มอยเมาส์มอยนะเพื่อนๆเนาะ วิวทิวทัศน์ด้านไหนสวยก็ถ่ายไปนะยาย ด้านมุมนี้บ้านเมืองคนสวยก็ถ่ายไป อันตุ๊กตาหน้ารถ <laughs> ตุ๊กตาหน้ารถ อันที่ถ่ายตั้งแต่หมุนไปกับหมุนมาเนาะ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ มือถ่ายกิตติมศักดิ์นะคะ คุณยายต้อยของเรานี่เองนะคะ
อืม
ก็นะคะเพื่อนๆ พูดไปน้ำลายก็แห้งไป <laughs> เราจะใช้การเดินทางนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรการจราจรด้วยเนาะ กว่าจะไปถึงมูราได้นะคะเพื่อนๆ
สิบหกกิโลเมตรเอง
โอ้ยเพื่อนๆนะบางทีเพื่อนๆเห็นนะถนนสองเลนแค่นี้นะ อ่ารถนะคะรถพ่วงว่ะรถพ่วงน้ำมันว่ะรถพ่วงหลายๆต่อนะคะเขาขับมาได้แฮะไม่ค่อยจะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะเพื่อนๆขนาดบ้านเขาถนนลื่นนะ เขาต้องระมัดระวังอย่างสูงนะคะ รถยาวๆพวกนั้นนะไม่ใช่จะขับกันได้ง่ายนะ เหมือนใบขับขี่บ้านนี้ไม่ใช่ได้มาโดยโชคโชคนะ โชคช่วย <laughs> ต้องมีการฝึกฝนการ สอบหลายอย่างนะคะกว่าจะได้มานะคะ อาจจะตั้งใจขับรถหน่อยแล้วเพราะว่า อ่าต้องขับถนนเส้นนี้ความเร็ว แปดสิบใช่ไหมหรือเก้าสิบนะลืมไปแล้วเก้าสิบมั้งโอ้รถนั่นแซงคนอื่นมาเขาก็ต้องพยายามไม่ทำให้เขาตกใจนะคะเออ ให้เขาแซงไปได้โดย ละม่อม <laughs> เขาเรียกเป็นอีกกฎหนึ่งของใบขับขี่นะคะ ขับไปนะคะเพื่อนๆขับไปนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะน้ำแข็งที่บนต้นไม้ก็ละลายไป นะคะบางวันถ้าหิมะตกลงมาแล้วมันหนาวสวยๆก็จะเป็นขาวไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็หลงเหลือที่พื้นดินนะคะ ที่ต้นไม้ก็หายไปนะคะ วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่เพื่อนๆลบห้าเองนะคะลบห้าเอง สู้ๆเด้อจ้าสู้ๆเด้อจ้าทุกผู้ทุกคนขออนุญาตไลฟ์นะคะประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะวันนี้ อาจจะไลฟ์ต่อไปอีกนิดหน่อยนะคะตอนไปถึงในเมืองแล้วนะคะ เราไปด้วยกันเนาะไปจนถึงในเมืองเนาะขอบคุณที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะมีเยอะอยู่ไหมแม่
ตาก็มาหาบัด สิบเอ็ดก็ว่าหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ
รีเข้าไปเลย <laughs>
หนึ่งสิบเอ็ดก็ไม่รู้
เออแบบอยากดูมันเสียสมาธิเจ้าใดกะตะอะเออเจ้าใดกะตะอะดูรถรถรถแสลบข้างทาง
มันต้องดูปล่อยมันไปแล้วแล้วแต่นะคะ อืม
คันนั้นน่ากลัวมาก ต้องขับรถดีๆให้ปลอดภัยนะคะ
ห้าคน
ถนนวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าลื่นมากนะคะไม่ได้ลื่นมากพอประมาณ
ตอนนี้ห้าคน
ก็ต้องขับปลอดภัย ไว้ก่อนนะคะ เออถนนเส้นนี้นะคะตรงป้ายวงกลมนะคะเขาบอกให้ขับเก้าสิบก็ต้องเก้าสิบนะคะ
เก้าสิบ
สำหรับบางคนถ้าเกิดว่าอยากแซงหรือ เพิ่มความเร็วก็ได้แต่ ตำรวจห้ามเห็นนะคะถ้าตำรวจเห็นก็อาจจะโดนจับได้นะคะ ถ้าขับเร็วเกินไปนะ เขาไม่ให้เกินสามสิบเออไม่ให้เกินเก้าสิบนะคะถ้าป้ายวงกลมนั้นคือจำกัดความเร็วได้เท่านั้นนะคะ ก่อเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าตำรวจไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าให้ อย่าให้เห็นแล้วกัน แล้วยิ่งถ้ามีกล้อง กล้องที่เป็น อ่า กล้องจับความเร็วนะคะ ความเร็วเกินไม่ได้เลยนะคะ หนึ่งโดนปรับ สองอาจโดนยึดใบขับขี่ถ้าเกินมากๆนะคะ ไม่ได้เลย บ้านนี้จะเคร่งเครียดเรื่องกฎจราจรมากค่ะ คนที่เรียนทำใบขับขี่เนาะ พยายามทำให้ถูกกฎนะคะ จะได้ไม่โดนยึดใบขับขี่เนาะ กฎของการมาอยู่เมืองนอกนะคะ คุณสามารถขับรถได้ภายใน หนึ่งปีแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นคุณจะหมดสิทธิ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ใครมาอยู่ใหม่ก็รีบๆเร่งรีบนะคะ เรียนทั้งภาษา เรียนทั้งใบขับขี่ไปด้วยจะดีมาก แต่อย่าเพิ่งเป็นบ้าไปก่อนละกันนะ <laughs> จริงๆ ถ้า ถ้าไม่ได้หักโหมเกินมันก็ได้อยู่ เพื่อนๆ ค่อยๆทำไป แต่บางคนชอบเครียดเกินไปนะ เครียดจนจะเป็นบ้านะคะ ไม่ได้นะ เส้นมันจะปุ๊ด เพื่อนๆ เส้นมันจะปุ๊ดนะคะ เบาๆ เบาๆ ลงมาพ่องเนาะ เริ่มจะเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ ขวามือของเราจะเป็นโรงพยาบาลหมู่ร่านะคะ โรงพยาบาลหมู่ร่านะคะ ตรงนี้เป็น อ่า ส่วนที่เขาเรียกว่าวงเวียนนะคะ คนขับรถใหม่ๆ ที่มาจากเมืองไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก แต่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพื่อนๆต้องลองหัดขับรถเข้าวงเวียนให้ได้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ สำ- สำคัญมากนะคะ เรื่องวงเวียนนะคะ มันต้องขับให้เป็นนะคะ ไม่งั้นขับผิดๆถูกๆก็อาจจะรถชนได้เนาะ บ้านเราไม่มีไงนะคะ มันจะมีกฎการขับรถเข้าวงเวียนนะคะ ต้องไปศึกษาให้ดีๆนะคะ ข้างหน้าเรานี่เริ่มเป็น อ่า ใกล้ๆกับใจกลางเมืองนะคะ เป็นเมืองมูร่าแล้วนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านนูแรดนะคะ เป็นศูนย์ ศูนย์ช้อปปิ้งอีกอันนึงนะคะ ข้างในนั้นก็มีร้านเยอะอยู่ แต่เป็นร้านใหญ่ๆ เป็นร้านอีกแบบนึงนะคะ มันจะไม่เหมือนในเซ็นทรัลนะคะ ที่เรากำลังจะไปนี่คือเซ็นทรัลค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้คือวิลเลจนะคะ ห้างใหญ่อยู่นะคะเพื่อน ด้านขวามือนี้เป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์นะคะ ตึกใหญ่ๆจะเริ่มมีเยอะนะคะ เมืองมูร่านะคะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ คุณยายก็สายตาไม่ค่อยดีนะคะ แก่แล้ว
อืม ตามเรื่องตามราว <sighs>
ชมวิวทิวทัศน์ไปพอประมาณนะคะเพื่อนๆ
เอ๊ะอย่างไรมันดีแต่
นานได้เข้าไปในเมืองทีนะคะ ก็เลยขอถ่ายไลฟ์หน่อยเนาะ หวังว่าเน็ตคงจะพอนะจ๊ะสะพานสีฟ้านี่เป็นสะพานน่ะ รถไฟนะคะเพื่อน ตรงนู้นน่ะ สะพานรถไฟนะคะ
ไปคุงยสตาก่อนเนาะอ้อน
อันนี้ที่ทำงานสามีอ้อนเองนะคะออเตอร์
อ้อน ไปคุงยสตา
เอ็กซ์พอร์เตน นะคะ
ไปคุงยสตาก่อน
โอเค เอาไปคุณนั่นก่อนเหรอ
อืมเดี๋ยวเถอะ
คุณยายจะขอแวะที่โรงแรมกรุงเยสตาก่อนนะคะเพื่อนๆมีรถเหรอ
ไหม
เรามาจะแวะทำธุระกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ หิมะเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวดูยอดก่อนเนาะ เท่าไรอะไรยังไงมีคนคุยไหมนะคะโอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ดับเครื่องได้ไหม นานไหม
ไม่นานไปแค่ไปเอาเฉยๆ
อ่า ขออ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายโฉม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาดามนะคะ ขอบคุณมากค่ะยายโฉม <laughs> หัวเราะส่งหัวใจให้กันนะคะ กระติ๊บนะคะ เอฟ ซี ทนทาน ขอบคุณมากค่ะพี่ทนทานนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณยายนะคะ ส่งหัวใจให้กันนะคะ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ชมบ้านชมเมืองไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังมีคนดูอยู่นะคะ เดี๋ยวออนไลฟ์ต่อไปอีกนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ จะยี่สิบนาทีใช่ไหม อืม ไลฟ์ได้วันนี้ขออนุญาตไลฟ์นานนิดหน่อยได้อยู่เนาะ นะคะ เราก็มาชมนะคะ อ่า ตรงนี้มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อกรุงเยสตาโฮเทลนะคะ ก็เป็นโรงแรมที่ อ้อนกับแม่อ้อนเคยมานวดนะคะ เวลาเขามีลูกค้านะคะ จองนวดเขาก็จะโทรเรียกเรามานวดนะคะ เพราะว่าเราทำสัญญากับเขาไว้นะ ว่าถ้ามีลูกค้าเธอต้องมานะ อะไรเงี้ยนะคะ แล้ววันนี้คุณยายก็แวะมาเอาของนิดนึงนะคะ ก็ เราเลยมาเที่ยวกันแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็เรายังอยู่กันที่นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่มูร่ากันนะคะ ตอนนี้อยู่มูร่าแล้ว แต่เราจะไปมูร่าเซ็นทรัมนะคะ ก็คือใจกลางเมืองของเมืองมูร่านะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ อ่า ริมถนนนะคะ ที่เป็น อ่า เขาเรียกอะไรจุดของ จุดเส้นชัยนะคะ ของสกีมาราธอนสกีวาสโลเปตนะคะ ซึ่งเป็นสกีที่มีชื่อเสียงมากของ เอ่อ Sweden นะคะ Sweden เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การสนับสนุนนะคะ ให้มีการออกกำลังกายและมีกีฬาอยู่สี่ประเภทนะคะ ที่เป็นกีฬามาราธอนที่คุณเกิดมาแล้วคุณควรจะต้องเล่นนะคะ เขาบอกมานะคะ หนึ่ง สกีมาราธอนวาสโลเปตนี้นะคะ สอง นะคะ ก็จะมีแบบปั่นจักรยานนะคะ สาม อ่า ว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำนี่รู้สึกจะเป็นฤดูหนาวด้วยนะ โคตรหนาวเลยก็ไปว่ายกันอยู่เนาะ <laughs> สี่นะคะ ก็จะเป็นอะไรอีกอะ วิ่งมาราธอน เออ อะไรประมาณนี้ สี่ อย่างนี้นะคะ ที่เป็น ถ้าคุณเป็นคุณ คน Sweden ที่มีร่างกายแข็งแรงแล้วอยากพิชิต สี่ อย่างนี้ให้ได้นะคะ คุณต้องมานะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนฮิต ฮอตฮิต ฮอตฮิตบ้านเขานะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือสกีมาราธอนวาสโลเปตนะคะ ก็จะเป็นที่แบบเลื่องชื่อมากของประเทศนี้นะคะ มันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลย เขาจะมาเที่ยวกันนะคะ แล้วพวกเราก็จะได้อานิสงส์นะคะ ได้ลูกค้านวดมาเพิ่มด้วยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เออ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ พี่ทนทานบอกว่าครับ ขอบคุณมากค่ะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะพี่ เดี๋ยวเราถ้าว่างนะคะ ค่อยดูไปด้วยกันต่อนะ ถ้าว่างก็ไม่เป็นไร ขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยเด้อนะคะ สงสัยคุณยายจะนานนิดนึง หรือว่าอ้อนวางแล้วเดี๋ยวเข้าใหม่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ น่าจะไม่นานนะคะ ต่อไปเลยก็ได้เนาะ เผื่อฟุก เผื่อจะมีคนเข้ามาดู <laughs> วางไปก่อนดีกว่า <chuckles> วางไปก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยต่ออีกรอบ สงสัยจะนานนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวอันอาจจะต่ออีกไลฟ์หนึ่งนะคะ หลังจากนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ๆ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันนะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวอันไปเที่ยวหาเด้อ บ๊ายบาย